สวัสดีครับทุกคน ผม NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม กลับมาแล้วกับสรุปเนื้อเรื่อง รอบนี้ถ้าดูเผินๆอาจจะมองว่าเป็นแค่เนื้อเรื่องกิจกรรม แต่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ก่อนไปรับชมรับฟังกัน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ก่อนไปนะครับ ผมขอแอบเมาส์นิดนึง ว่าทุกคนนั้นรู้สึกเหมือนกับผมไหม ว่า patch ของแต่ละ patch ของ Wuthering Waves เนี่ย มันทิ้งช่วงห่างกันซะเหลือเกิน ผมเองพอหมดเนื้อเรื่องแล้วผมก็นั่งเหงาพอสมควรเลยล่ะครับ แต่ในเมื่อกลับมาแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบและติดตามกันนะครับ ก่อนไปลุยกัน ผมขอแนะนำ Richman Shop Number 1 เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ Line Richman Shop ได้เลยนะครับ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line Richman Shop เติมในเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ หลังจากสะสางคลี่คลายปัญหาต่างๆที่หุบเขาเฉิงเซียวเรียบร้อยแล้ว เรานั้นก็ได้รับสายของหยางหยางที่โทรมาถามข่าวๆของเรา หลังจากไม่ได้ติดต่อกันมาเลยหลายวัน หยางหยางได้พูดคุยถามไถ่ถึงสารทุกข์สุขดิบของเรา และยังพูดเชิญชวนให้เรานั้นมาเที่ยวเล่นในงานเทศกาล Moon Chasing Festival ด้วย โดยหยางหยางได้บอกว่าเทศกาลนี้เป็นเทศกาลประจำปีของหวงหลง ซึ่งเธอมั่นใจว่าในปีนี้ Moon Chasing Festival ของเมืองจินโจวนั้นจะต้องพิเศษอย่างมาก เพราะตอนนี้ทั่วทั้งเมืองนั้นประดับประดาไปด้วยโคมไฟทั่วทั้งเมืองเลย แถมพูดย้ำให้กับเราว่าห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาด โดยเรานั้นก็ตกปากรับคำและเดินทางไปที่เถาหยวนเวลทันที เมื่อไปถึงเถาหยวนเวล เราก็ได้พบกับเพื่อนๆ ทั้งหยางหยาง ชีเซีย และไปจือ ด้วยความไม่ได้เจอกันมานานสักพัก ทำให้เราและเพื่อนๆ มีเรื่องให้ได้คุยกันมากมาย โดยเราก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่หุบเขาเฉิงเซียวให้ทุกคนได้ฟัง เมื่อทุกคนได้ฟังก็ต่างชื่นชมเราที่ได้ save เมืองจินโจวและหวงหลงให้กลับมาสงบสุขได้อีกครั้ง แถมหยางหยางนั้นก็ยังรู้สึกดีด้วยที่ว่าเรื่องของเราในการตามหาความทรงจำในอดีต ก็ดูเหมือนจะมาถูกทางมากขึ้น หลังจากได้พบกับมังกรผู้พิทักษ์ พูดคุยกันไปสักพัก ชีเซียก็บอกว่าในเมื่อทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแล้ว พวกเราทุกคนที่นี่ก็ควรใช้เวลาร่วมกันในเทศกาลนี้อย่างมีความสุขด้วยกัน แถมยังพูดบอกเราว่าช่วงเทศกาล Moonlight Chasing นั้น สิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คืองาน Moonlit Fair เพราะงานแฟร์นี้จะมีเฉพาะที่เมืองจินโจวเท่านั้น งานแฟร์จะจัดขึ้นในวันเทศกาล Moonlight Chasing โดยมีของให้กิน ดื่มและเที่ยวเล่นมากมาย ชีเซียยังบอกอีกว่า งานนี้จะทำให้เรานั้นประทับใจไม่รู้ลืมไปตลอดชีวิตเลยแหละ ในขณะที่พูดอยู่ ชีเซียก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองนั้นลืมพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดลงไป นั่นก็คือต้นไม้ประทานพร โดยหยางหยางก็ได้บอกว่า ผู้คนที่นี่มีความเชื่อกันว่า พรที่ผู้คนมาขอที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ประทานพรแห่งนี้ คืนก่อนเทศกาล Moon Chasing นั้นมักจะเป็นจริงเสมอ ชีเซียเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน เมืองจินโจวนั้นฝนตกแบบฟ้ารั่วไม่ยอมหยุดสักที หยางหยางจึงได้มาขอพรใต้ต้นประทานพร ให้ท้องฟ้านั้นปลอดโปร่ง เพื่อต้อนรับวันเทศกาล Moon Chasing และงาน Moonlit Fair ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ทุกอย่างเป็นไปตามพรที่หยางหยางขอพรทุกประการ หยางหยางที่ฟังเรื่องเล่าของตัวเองก็เขินเล็กน้อย โดยบอกว่าเธอนั้นแค่ต้องการจะทดสอบโชคของเธอดู แต่สิ่งที่เธอขอก็ดันเกิดขึ้นตามปรารถนาพอดี หยางหยางยังได้พูดอีกว่า ความบังเอิญแบบนี้มักเกิดขึ้นในช่วงเทศกาล Moon Chasing แบบนี้ บางทีต้นไม้ประทานพรนี้อาจจะมีเวทมนต์จริงๆก็ได้ ชีเซียก็พูดเสริมว่า หรือไม่ก็มีฮีโร่ในต้นไม้ประทานพรนั้น ที่คอยทำให้ฝันของทุกคนนั้นเกิดขึ้นจริงได้ พูดเสร็จชีเซียก็บอกให้เราขึ้นไปขอพรบนเขาดู เพราะพวกเธอทั้งสามไปขอพรกันมาเรียบร้อยแล้ว โดยชีเซียก็ได้สาธยายพรที่ทุกคนขอรวมถึงพรของเธอให้เราฟัง โดยตัวเธอนั้นขอให้งาน Moonlit Fair นั้นมีคนมาเยอะๆ และทุกคนมีเวลาที่พิเศษด้วยกัน ส่วนหยางหยางขอให้เธอนั้นมีความสุขตลอดไป และได้กลับไปพบกับครอบครัวของเธอทั้งหมด ส่วนด้านไปจือนั้นไม่ค่อยอินกับเรื่องมูเตลูเท่าไหร่ โดยเจ้าตัวก็บอกว่า แต่ถ้าเธอจะขอพรนั้น เธอก็คงจะขอพรคล้ายๆกับหยางหยางนั่นแหละ ชีเซียยังพูดแนะนำเราว่าให้ปลุกเจ้า Abby ไปขอพรด้วยกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้า Abby นั้นไปอดหลับอดนอนมาจากไหน พอเราชวนให้ไปขอพรกัน เจ้า Abby ก็ฝากให้เราขอพรแทนเจ้าตัวด้วย โดยขอให้เจ้าตัวนั้นได้กินของดีๆ และไม่ต้องหิวโหยไปอีกต่อไป เรานั้นก็รับปากแล้วก็ให้เจ้า Abby นั้นกลับไปพักผ่อนต่อ หลังจากพูดคุยกันอีกเล็กน้อย เราก็แยกย้ายกับเพื่อนๆ เพื่อเดินไปที่ต้นไม้เพื่อไปขอพร
月水祭お願い。月水祭お願いお願いお願い。
ระหว่างทางที่เราเดินขึ้นไปยังต้นไม้ประทานพรนั้น เรานั้นก็ได้เจอกับหุ่นยนต์สีแดงที่มีอาการประหลาด บินส่ายไปส่ายมา เราจึงไถ่ถามกับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเกี่ยวกับหุ่นยนต์ตนนี้ ซึ่งก็ได้ใจความว่าหุ่นยนต์ตัวนี้น่าจะมาจากมนทีรอดบริเวณต้นไม้ประทานพรนั่นเอง
収集エラー。解析失敗。白、迷子。お願い。危険。総理、助けて。助けて。
もう大丈夫だよ。
เมื่อเราที่อุ้มหุ่นยนต์และเดินมาจนถึงบริเวณต้นไม้ประทานพร ก็พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งบริเวณนั้น ซึ่งชายหนุ่มคนนั้นเมื่อเห็นหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ทำการนำหุ่นยนต์ตัวนั้นไปซ่อมแซมทันที แต่เมื่อทำ test run เสร็จ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็ยังมีอาการ error อยู่ และพูดถึงพรต่างๆที่ผู้คนมาขอพรกับต้นไม้ประทานพรแห่งนี้ ระหว่างที่เราเฝ้าดูอยู่นั้น เราก็เห็นชายหนุ่มคนนั้นนำสายเคเบิลด้านหลังหุ่นยนต์ตัวนั้นมาต่อกับ terminal น้ำเต้าของเขา หลังจากนั้นอาการของหุ่นยนต์ตัวนี้ก็กลับมาดูปกติดีขึ้น หลังจากแก้ปัญหาตรงหน้าได้แล้ว ก็ทำให้ชายหนุ่มคนนี้มีเวลาในการเข้ามาทักทายเราในที่สุด ซึ่งชายหนุ่มคนนี้ก็พูดคุยกับเราแบบที่รู้จักชื่อและตัวตนของเราเป็นอย่างดี ซึ่งเขาก็ได้แนะนำตัวเองว่าเขานั้นชื่อ Xiangliyao เขายังบอกว่าต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้มาเจอตั้งแต่ตอนเราไปที่ Academy ในตอนแรก ซึ่งพอเราได้ยินชื่อของเขานั้น เราก็พูดขอบคุณทันที เพราะจำได้ว่าเขาคนนี้นี่แหละที่ทำการช่วยเราตอนเรื่องไขปริศนาจากนาฬิกาแดดนั่นเอง ด้าน Xiangliyao ก็ขอบคุณเราเหมือนกัน ที่ทำให้เทศกาล Moon Chasing ในปีนี้เกิดขึ้นมาได้ หลังจากจบสงครามที่ Norfall Balance พูดคุยกันสักพัก เราก็ได้ถามในสิ่งที่สงสัยว่า Xiangliyao นั้นคือคนที่คอยทำให้พรของผู้คนเป็นจริงใช่ไหม ซึ่ง Xiangliyao เองนั้นก็เปิดเผยว่าตนนั้นได้เข้ามาช่วยและพยายามเติมเต็มความปรารถนาของผู้คนจริงๆ แต่เขานั้นไม่ใช่เจ้าของของ Moon Tree Lodge แห่งนี้ ซึ่ง Xiangliyao นั้นก็ขอร้องให้เรานั้นเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วย ซึ่งเราก็ได้รับปากเอาไว้ ซึ่งพี่เย่าแกก็ได้พูดต่อแบบเหล่ท่อว่าการที่ได้เห็นความปรารถนาของผู้คนได้เป็นจริงนั้น และก็เห็นผู้คน enjoy กับเทศกาลนี้ มันก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะทำงานเบื้องหลังแบบนี้ Xiangliyao ยังได้อธิบายเกี่ยวกับหุ่นยนต์แพตตี้นี้ว่า แพตตี้นั้นเกิดที่ Moon Tree Lodge แห่งนี้ โดยมันถอดรหัสอารมณ์ของคำปรารถนา และวิเคราะห์โครงสร้างของพวกเขาด้วยวิธีที่ไม่เหมือนใคร โดยแพตตี้จะตีความปรารถนาเหล่านี้เป็นรสชาติ ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจอะไรไป Xiangliyao บอกว่าเขารู้ว่าจริงๆแล้วที่เรามาที่นี่นอกจากจะเอาหุ่นยนต์แพตตี้มาคืนแล้ว ก็มาขอพรด้วยใช่ไหม พี่เย่าจึงชวนเราให้ไปคุยกันที่ซุ้มแห่งความปรารถนาใกล้ๆนี้ เมื่อมาถึงที่ซุ้มปรารถนา Xiangliyao ก็บอกกับเราว่า ตอนนี้เจ้าหุ่นแพตตี้นั้นยังมีปัญหาทางด้านเทคนิคอยู่ ทำให้น้องจะไม่สามารถบันทึกความปรารถนาใหม่ได้จนกว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ได้ พี่เย่าเลยบอกให้เราเขียนคำปรารถนาของเราลงบนกระดาษเอาไว้ ซึ่งตัวเรานั้นก็ยังตกผนึกไม่ได้มากนัก ว่าอยากจะขอพรเรื่องอะไรกันแน่ พี่เย่าเลยบอกให้เรานั้นค่อยๆคิด เพราะมีเวลาจนถึงก่อนคืนวันเทศกาล Moon Chasing เลย จากนั้นพี่เย่าก็บอกกับเราว่าจะไปจัดการเรื่องของ Moon Tree Lodge ต่อ โดยพี่เย่าบอกว่าถ้าดูจากภายนอก หุ่นแพตตี้ดูเหมือนจะมีปัญหามากกว่าแค่ Data Error เพราะพี่แกตรวจสอบได้ว่ามีการฝังโค้ดประหลาดลงในฐานข้อมูลของแพตตี้เอาไว้ และพี่เย่ายังบอกอีกว่า พี่เขาตรวจพบความผันผวนของความถี่ที่ผิดปกติ หลังจากเชื่อมต่อเจ้าหุ่นยนต์แพตตี้เข้ากับ terminal ของเขา ซึ่งในทางทฤษฎีนั้นข้อมูลของหุ่นยนต์ไม่ควรสร้างความผันผวนแบบนี้ขึ้นมา ซึ่ง Xiangliyao เองจึงตัดสินใจที่จะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วน จากนั้น Xiangliyao ก็เอาแท็บเล็ตออกมาและโชว์ให้เราดูว่ามีไฟล์ทั้ง 4 ไฟล์ที่ไม่สามารถเปิดอ่านได้ ซึ่งทั้ง 4 ไฟล์นั้นคือคำปรารถนาของผู้คนที่เปิดอ่านไม่ได้ ซึ่งพี่เย่าเองก็ยืนยันว่าเขานั้นจะพยายามหาที่มาของต้นตอของมันให้ได้ในที่สุด ซึ่งทุกอย่างนี้ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนงานเทศกาล Moon Chasing ที่จะมาถึง ซึ่งเราก็ได้คิดถึงความสำคัญของความปรารถนาของผู้คน ก็ได้เสนอตัวที่จะร่วมช่วย Xiangliyao ด้วยอีกแรง ตอนแรกพี่เย่าเองแกก็เกรงใจ แต่ในเมื่อเรายืนยันหนักแน่นที่จะช่วย พี่เย่าก็ต้อนรับเราในฐานะสมาชิกใหม่ของ Moon Tree Lodge ในที่สุด เอาล่ะครับทุกคน ถือว่าคลิปนี้เป็นออเดิร์ฟสำหรับ patch 1.2 ไปก่อนละกันนะครับ เรื่องราวงานเทศกาล Moon Chasing นี้ นอกจากเราจะได้ทำความรู้จักและคุ้นเคยกับพี่ Xiangliyao ให้มากขึ้นแล้ว ในฐานะ General Base แห่งยุค ก็ดูเหมือนจะมีเรื่องราวมากมายที่เราต้องไปช่วยจัดการใช่ไหมล่ะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ